ดิสนีย์แลนด์ ต้นมันเสียว ยิ่งใหญ่ โอ้โห คิวไม่มีเลยจ้า โซนนี้เนาะขึ้นชื่อว่า Adventure ก็ดูจะเป็นแบบวัยรุ่นนะคะ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น กำลังทำสดๆเลย นี่ติดโบสเวฟ <laughs> ไปผลักมันได้ไหม ทุกคนข้างหน้านี้คือแบบว่าเป็นฉากปลอมๆนะทำให้มันดูแบบลึก อยากจะบอกว่ากระโปรงของเราวันนี้ฮอตมากบอกเลย นี่ มีแต่คนถามอะว่าแบบมาจากไหน โอ้ยสวยจัง อะไรอย่างนี้ Hollywood Studio อันนี้ฉันเจอมิกกี้บ่อยมาก เอาจริงๆ มิกกี้มีหลายโซนมาก มีหลายตัวมาก ปิดปรับปรุงแป๊บ ก็อดไปนะคะ ตรงนี้โซนนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรเลย ตรงนี้นะคะเป็นเครื่องเล่นหวาดเสียวมาก นี่
Guardian of the Galaxy
อืม Guardian of the Galaxy นะคะ
เราต้องไปดูกรูทข้างใน
ลิฟต์ตกนั่นเอง ไม่เชื่อหรอก
ไม่ใช่
ไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ อันนี้มันลิฟต์ตก
I am Groot.
อืม ตรงนี้มีโชว์นะคะ นี่คือเหล่า Avenger นะคะ Avenger Team ว้าว ตอนนี้จะมีโชว์นะคะที่โซน Avenger เนาะ
On a special assignment from the Black Panther himself to personally train all of you recruits to become warrior allies of Wakanda.
ตรงนี้คือ Cars Land นะคะโอ้มีป้าย Route หกสิบหก ด้วย นี่น่ารักมากเลยทุกคนดูดิเป็นปั๊มอ่ะ เป็นปั๊มน้ำมัน น่ารัก มาแล้ว อันนี้ก็รถหัวร้อนนะทุกคนเนี่ย คิวไม่เยอะเลยนะคะ แต่แบบมันจะร้อนนิดนึง อันนี้คือ Racer นะคะทุกคนต้องรอคิวประมาณ หกสิบห้า นาทีเป็นรถแข่ง เดี๋ยวมันจะโผล่มานะ นี่อย่างเท่ มันแข่งกันทุกคนโอ้ยอยากเล่น ทำแบบอย่างเหมือนน่ะทุกคนเหมือนแกรนด์แคนยอนเหมือนแถบอาริโซนาแถวนั้นนะคะ ที่เป็นหินแดงๆแบบนี้เนาะทะเลทราย นี่เดี๋ยวจะโผล่มาตรงนี้ เราก็จะได้เห็น แถวยาวมาก นี่ และแล้วตอนนี้ก็ถึงคิวเราแล้วนะคะ ถึงเวลาตามที่เราจอง เย้ ในที่สุดในที่สุด เย้
เดี๋ยวผมจะยิงใจแล้ว
ยิงใหญ่ คุณหลอกดาวมากพอเข้ามาเมื่อกี้เห็นจะน้อย โอ้โห ทุกคนดู ไปเลื้อยกันอยู่ข้างในอีก อ๋อเลื้อยกลับมาอีก อ๋อประตูปิดเฉยอ่ะทุกคน คือเหมือนปิดซ่อมอะไรก็ไม่รู้อีกเนี่ยว่าแบบคนแบบออกกันแล้วนะคะ ไม่ได้เล่นนะสรุปว่าเขาก็จะสแกนตั๋วเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้เรากลับมา แล้วก็เราก็จะได้แถวแบบ fast pass ที่แบบเร็วขึ้นกว่าปกติเนาะ
หยุดทำแบบนี้กับไอนะไอจะขี้อยู่ให้แหลก คือเข้าไปน่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วเนาะ
สุดยอดเสียเวลามากอ่ะ
อยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็โดนไล่ออกมา
อืม ระหว่างรอแดดร่มลมตกนะคะ นี่ จัดเลยจ้ะ น้ำส้มอันนี้ไม่ใช่น้ำส้ม น้ำส้มที่ไม่ใช่น้ำส้ม อันนี้คือ pretzel นะคะ บวก beef cheese เหนียว แห้ง เค็ม ไม่อร่อยเลยค่ะ
ไหนเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น กินอะไรเข้าไปนะ น้ำส้มที่ไม่ใช่น้ำส้มไปแก้วเดียว เริ่ม เริ่มหัวเราะไม่หยุดเลย <laughs> เดินเซเซนะครับ ดูครับ
ไม่ได้เป็นไรค่ะ สบายดี
อารมณ์ดีเลยทีนี้
โอ้ย แดดเย็นจังเลย ไป เดี๋ยวเราไปลองไปที่เราพลาดเมื่อกี้
สไปเดอร์แมนนะนะ
เออ ลองดูว่ามันเปิดหรือยัง ถ้ามันเปิดเราก็จะได้แบบว่า
อ่า
คิวที่แบบว่า fast fast ถ้าไม่ได้ก็จะไม่เล่นแล้วนะ
โอเค
อะไรนะ ก็คือเมื่อกี้ก็คือสแกนใช่ไหม redeem แล้วก็เข้ามาเป็นแถวแบบว่าพิเศษเลย
Worldwide Engineering Brigade, thanks to funding from Tony Stark.
Find Spider-Man for us all, because he's around here somewhere. Okay, goodbye. Spider-Man!
As you may have noticed, the spider bots are locked in that.
นี่เป็นสามมิตินะคะ
Activating motion tracking, assigning individualized color profiles.
Uh, little help here! Am I glad to see you guys?
Start slinging.
We did it! I can't believe the chain reaction thing worked! You guys were amazing!
I'm very impressed, Spider-Man.
ทุกคนมารีวิวจ้า Spiderman สนุกมาก คือไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนนะ ก็คือเราจะต้องทำมือแบบ เอ๊ะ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 ปล่อยใยอย่างนี้ เมื่อยแขนมากบอกเลย แล้วแบบเห็นคนข้างๆมันแบบโอ๊ยคะแนนสูงแล้วไง ไม่ยอมไม่ยอมเราต้องใส่อย่างนี้เลยเมื่อกี้อย่างนี้ก็ไม่แบบโอ๊ยสนุก อันนี้สนุกเออนี่ตรงนี้ทุกคนตอนนี้แสงสวยมาก ตรงนี้เรียกว่า Pixar Pier นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าแลนด์มาร์คเลย ตรงชิงช้าสวรรค์เนี่ยน่ารักมาก แล้วก็จะมีรถไฟเหาะอยู่ด้านหลังเนาะ แล้วก็ชิงช้านะคะ ดูมันไม่ธรรมดา มันไม่ปกติตรงที่ ชิงช้าสามารถเคลื่อนได้อะดูดิ ดูหน้าเวียนหัวนะ คือดีมาก มุมนี้คือมุมที่ต้องมาถ่ายรูปนะจ๊ะ อันนี้น่าเล่นทุกคนแต่ดูจะเวียนหัวนิดหน่อยนะคะ อยากลองเล่นนะ เบี่ยงนิดเดียวเบี่ยงนิดเดียว มองข้างนอกจะไม่เวียนหัวนะคะ อันนี้เข้ามาอีกอันแล้วนี่ เป็นแบบว่าขึ้นลงขึ้นลงนะคะ เราจะเล่นทุกอย่างที่เด็กน้อยเล่น <laughs> ว้าว โอ้ ชมวิวจ้าชมวิวโอ้ยมันเสียวทุกคนมันเสียวมันเสียวอยู่เด้อ มันโล่งมากเลยข้างหน้าเนี่ยดูสิ อันนี้นะคะเราสามารถเลือกได้นะว่าจะ swinging ก็คือให้มันแบบโยกหรือเปล่า หรือว่า non swinging นะ เราต้องจัดแบบที่มันไม่ธรรมดาสิคะ เพราะว่าชิงช้าธรรมดาเราก็เคยนั่งมาแล้วเนาะ
Okay, come on in.
Thank you. เฮ้ยมันไม่ธรรมดา ว้าว เฮ้ยทุกคน มันน่ากลัวมาก
เหมือนเรือไวกิ้ง
คือมันไม่ได้สวิงธรรมดา มันไหล ดูโอ๊ย ดู
ใครเพิ่งกินข้าวมาอย่ามาเล่นนะ บอกแค่นี้
คนข้างหลังนี้เป็นอะไรเนี่ย จงบอกทุกคนไปว่าเจ้ารู้สึกอย่างไร
จะอ้วก เหมือนนั่งเรือแล้วคลื่นอย่างเงี้ย
สนุกออก ส่วนตรงนี้ก็คือ Inside Out นะคะ ก็เป็นเหมือน เอ่อกระเช้าเนาะ นั่งหมุนๆเหมือน
มีแต่ของเล่นน่าเวียนหัว
<laughs> และโซนสุดท้ายนะคะสำหรับ Adventure Park นั่นก็คือ Grizzly Peak นะคะ ความมืดเริ่มมาเยือน เราเหลือเวลาในนี้อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ ตอนนี้สองทุ่มที่นี่ปิดสามทุ่มนะคะ ยูเรกานะคะ อันนี้น่าจะเปียกเลยแหละ มีคนเล่นอะเปล่า มีคนเล่นอะเปล่า นี่ อันนี้เหมือนล่องแพนะคะ หมุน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 ด้วย อันนี้ก็เวียนหัวดี โอ้โห มี hotel ในนี้จ้า ได้เข้าสวนสนุกก่อนใคร มันเป็น park ที่ไม่ได้ใหญ่นะทุกคนก็คือสามารถเดินได้แบบทั่วเลยไม่เหนื่อยนะ ในที่สุดบรรยากาศยามค่ำคืนก็มาถึงค่ะ เปิดไฟเรียบร้อย ว้าว เดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศเนาะ เปิดไฟตอนกลางคืนอีกสักรอบหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะย้าย park ไปอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์เหมือนเดิมนะคะ เพื่อรอชมพลุตอนสามทุ่มเนาะ แล้วก็ยังมีพวก Star Wars ที่เรายังอยากจะไปเก็บอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ นี่ตรงนี้ก็แบบเปิดไฟแล้วนะ Avengers สวยมากๆ ตรงนี้สวยมากทุกคน ตอนกลางวันคือหัวร้อนมาก แต่กลางคืนมากับแบบดูแสงสีดิ Racer นี่ก็ไม่แผ่วเลยนะจ๊ะ เหลือเจ็ดสิบนาทีนะคะ สรุปว่า Racer นะคะของเราก็พักก่อนเนาะ ยังไม่ได้เล่น ก็น่าจะสนุกแหละ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะรอนานไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะ คนเต็มตลอด ไปดูมิกกี้เมาส์อีกรอบไหม เปิดไฟ น่าจะสวยแล้วล่ะตอนเนี้ย โอ้ยมิกกี้ไฟเต้นระบำทุกคนน่ารักมาก น่ารัก เอาเป็นว่าสำหรับ Adventure Park นะคะ เราก็จะจบกันที่ฉากนี้เนาะ สวยๆแบบนี้เลยลากันไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ Disneyland Park ค่ะอืม คนก็ยังเต็มอยู่นะจ๊ะ มารอดูพลุจ้า คนเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ย สองข้างทางแล้วก็กลางถนน มาแล้วค่ะ ว้าว ทุกคนมาส่งท้ายนะ เครื่องเล่นที่ตัวเองอยากเล่นดูขนาดม้าหมุนยังเต็มอ่ะ เราก็จะไปส่งท้ายนะ ไม่รู้ว่า Star Wars ของเราจะยังมีอยู่หรือเปล่านะทุกคนเนี่ย ดัมโบ้ก็ยังหมุน หมุนทั้งวันทั้งคืน อืม ตรงนี้ตอนกลางคืนก็สวยนะ นี่มีคนซื้อดาบมาเล่นด้วย สวยสวยสวย ก็ยังยืนยันตามเดิมนะคะ ว่าต้องมี virtual queue อยากเล่นน่ะ อยากรู้ว่ามันมีอะไรแค่นั้นแหละข้างใน โอ้
เดี๋ยวไปถามพันทิปให้
พันทิป บ้าบอนี่มาทำอะไรกันเนี่ย เข้าบ้านผีสิงตอนกลางคืน ไม่มีคิวเดินโฟลว์โฟลกันเข้าไป มีความหลอนเบาๆค่ะ
Kindly step all the way in, please, and make room for everyone.
ต้องมีอะไร น่ากลัวน่ากลัวหรือเปล่า
Will be expecting me. I'll see you all a little later. They have selected you to fill our quota,
เฮ้ย กลายเป็นผีเฉย
and they'll haunt you until you return.
เฮ้ย ไอ้ผี
Now I will raise the safety bar, and a ghost will follow you home.
เฮ้ย ผีตามกลับบ้านแล้ว
I am Groot.
นี่นะครับ สี่ทุ่มกว่าแล้วครับ
<laughs> ยังเต้นดองแดงดองแดง
ยังอยู่ครับ
ตั้งแต่เก้าโมงเมื่อเช้า
ไป bye bye มิกกี้ ก่อนกลับ เธอต้องให้มัน bye bye เธอด้วย เธอถึงจะจบภารกิจไป
อ๋อ
เร็วเรียกร้องความสนใจหน่อย ไม่สน อย่างนี้ไม่ได้กลับ
โหย ถึงแม้ว่ามิกกี้จะไม่สนใจเราก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ยังไงหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้นิชานะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปของเรากันด้วยนะคะ